เฮาเห็นเล้าเข้า อ่าของพี่น้องชนเผ่านี่ครับเขาเจ้าบอกไว้ในเฮือนได้เขาเจ้าเอาไว้ในข้างทางเลย
อ้อ
อย่าว่าคนสิบ่ลักบ่เนาะ
เขาบ่ลักเข้าเดียวบ่
เอออยู่บ้านเฮานี่อยู่ไทยนี่เขาเจาะพื้นแล้วครับนี่ทุกคนนี่
แต่อยู่ในเฮือนเขายังเข้าไปลัก
อ่าขนาดอยู่เฮือนยังบ่ลักนี่เห็นบ่ครับ เล้าเข้าเลาะตามป่าบ่เอาไว้อยู่ในเฮือนครับ เอาออกไปไกลๆเฮือนเพราะว่าเป็นฮีตเป็นข้องเขาเจ้าเอาเดี๋ยวเราจะไปถามเนาะ เหตุผลครับทุกคน เป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่แบบชนบทชนบทครับทุกคน หาได้ยากครับบรรยากาศแบบนี้
มีน้ำบ่เนี่ย
โอ้จังวะ นี่น้ำยังมาพ่อน้ำอีกแล้วเนาะ โอ้
หัวโลด ปีนแน่นอน
บ่ปีนบ่ปีน นะครับทุกคนเดี๋ยวนี้ เรามาเจอบรรยากาศเล้าเข้าปู้บ้านนี้น่าจะเป็นประเพณีของพี่น้องชนเผ่าเนาะ ใส่โซ่ใส่ยางไว้เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวใส่โซ่บ่ทนแบบบ้านเฮา
อืม
เจาะพื้น
โอ้ อันนี้ก็กันปวกสงสัยเท อ่าน้ำมันเครื่องไว้กันปวกเนาะแต่ว่าข้างล่างก็เป็นพื้นเข้า แต่อยู่บ้านเฮานี่น่าจะบ่เหลือครับแต่ว่าอยู่นี่เขา กฎหมายเขาเจ้า น่าจะ อ่าแห้งเติบอยู่ เออเขาเจ้าจังเอาปะเอาไว้ข้างนอกจังสิได้ บ้านเฮาเถอะโอ้ยคนซอดครับทุกคน <laughs>
บางอันก็บ่ได้หรอก
เออ
โค้งไว้ซื้อ
เออ เขาเจ้าน่าจะฮู้กันแล้วล่ะว่า บ้านนี้บ่มีขี้ลักขี้ขโมยเนาะ สบายสบาย เอาไว้ในเฮือนอาจจะ พิษผีพิษฮีตพิษคองครับก็เลยเอาออกมาไว้ข้างนอก อ่าเป็นหมู่บ้านชนบทอยู่ในเขต เมืองเซโปนครับทุกคน สำหรับหมู่บ้านที่อ่าบ่มี บ่มีน้ำประปประปาคือในเขตในเมืองเขาเจ้าก็สิใส่น้ำใส่หยังนะครับซักผ้าซักแพร ใส่น้ำห้วยน้ำหนองน้ำสะเนาะ เป็นวิถีชีวิตแบบอ่าบ้านป่าบ้านดง นะครับ อยู่เมืองไทยเฮาก็ส่วนมาก ก็สิอยู่ภาคเหนือเนาะ
ครับเหนืออยู่ชาวดอย
อ่าอยู่ภาคเหนืออยู่ซาวดอยครับบรรยากาศที่เป็นแบบนี้ แต่อยู่ลาวนี่ โอ้คิดว่าน่าจะ ห้าสิบหรือว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับที่ว่า ชนบทที่ยังอยู่ส่วนหลายนะครับ